สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ทีนิวสดลึกจริง ร่วมกับไบรท์ทีวีนะคะ วันนี้เจอกันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ กับดิฉันชนุตราเพชรมูลและคุณยุคนวิเศษสังเช่นเดิมนะคะ
วันนี้ศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์นะครับมีประเด็นข่าวเชิงลึกและก็เป็นการเปิดประเด็นใหม่ของทางสำนักข่าวทีนิวทีนิวสดลึกจริงนะครับ
ค่ะ
ในข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเรียกภาษีจากนายทักษิณชินวัตรจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนนะครับแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดนิสัยรูปแบบการทำธุรกิจที่เอามาโยงใยกับผลประโยชน์ของประเทศชาติของคนในตระกูลชินวัตรแล้วก็ดามาพงศ์นะครับจนสร้างความเสียหายเนี่ยนะครับให้กับประเทศชาติอย่างมหาศาลนะครับและณขณะนี้นะครับก็มีประเด็นการต่อสู้ภายใต้ข้อมูลต่างๆเนี่ยออกมาทั้งจริงและก็ไม่จริงนะครับโดยเฉพาะกรณีล่าสุดจากคุณพานทองแท้ชินวัตรหรือว่าคุณโอ๊คนะครับซึ่งเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณทักษิณ
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาเวลามีแง่มุมทางการเมืองก็มักจะโชว์ภูมิความรู้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ต่างๆแต่จนแล้วจนรอดจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีคำถามที่ห้ามลืมกันว่าคุณโอ๊คเนี่ยมีสติปัญญาในการเขียน เฟซบุ๊ก เนี่ยขนาดนี้ด้วยตัวเองเนี่ยจริงหรือไม่ เพราะไม่เคยให้สัมภาษณ์เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ สัมภาษณ์พิเศษเดี่ยวๆสื่อของตนเองก็ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
หรือจะมาเผชิญหน้ากับผู้สื่อข่าว
ไม่มีค่ะ
ก็ไม่มี คือบางครั้งมันก็แปลกใจ ว่าคนที่มีทักษะในการเขียนหนังสือนะในการเขียนข้อความบน เฟซบุ๊กขนาดนี้เนี่ยจะกลัวอะไรในการเผชิญหน้ากับสื่อสารมวลชนในการแจกแจงข้อมูลข้อเท็จจริงอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เคยลืม
อืม
เรื่องที่สองซึ่งเป็นสาระสำคัญมากกว่าก็คือเอาละวันนี้มองผ่านไปว่าเขาเขียนเองหรือไม่เขียนเองก็สุดแท้แต่แต่ต้องถามว่าล่าสุดเนี่ยเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องคุณพ่อแล้วก็โชว์ภูมิปัญญานะครับด้วยการอธิบายเรื่องของคดียึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเรื่องของการจ่ายภาษีเนี่ยอย่างไรกันบ้างเราไปดูที่ Facebook นะครับเข้าไปที่ Facebook ของโอ๊คพานทองแท้เลยนะครับอยากให้ดูกันแบบสดๆนะครับว่าโพสต์กันออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยครับคุณผู้ชมครับโพสต์ข้อความเมื่อ
นี่ค่ะ
สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับกำลังออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็ปกป้องคุณพ่อของตนเองนะครับ คุณโอ๊คบอกแบบนี้ครับว่าเรื่องการซื้อขายหุ้นชินสืบเนื่องมาจนถึงการจะเรียกเก็บภาษี หากจะมองว่าเป็นการกระทำผิดการพิจารณาดำเนินการเอาผิดสามารถกระทำได้ในสองกรณีทางใดทางหนึ่งเท่านั้นตามนี้
ค่ะ
กรณีที่หนึ่งคุณโอ๊คว่ายังไงคุณชนุตรา
ถ้าหากว่าการที่คุณพ่อเนี่ยขายหุ้นให้เมื่อ แปด ปีที่แล้ว
ให้กับผม
ใช่ค่ะศาลจะพิจารณาว่าเป็นการซื้อขายจริงก็เท่ากับว่านะคะหุ้นนะคะตกเป็นของผมแล้วค่ะซื้อมานะคะผมซื้อมาในราคาที่ต่ำแล้วก็ขายไปราคาที่สูงกว่าเมื่อผมมีกำไรจากการขายหุ้นนอกตลาดหลักทรัพย์หากว่าจะฟ้องร้องเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นในครั้งนั้นก็น่าจะที่จะพอรับฟังได้ค่ะเพราะว่าศาลเนี่ยได้ชี้ว่ามีการซื้อขายกันจริงครับแต่หากว่าการพิจารณาออกมาในแนวทางนี้ก็จะถือว่าหุ้นดังกล่าวเนี่ยเป็นของผมไม่ใช่ของพ่อกรณีดังกล่าวก็จะยึดทรัพย์คุณพ่อผม สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยไม่ได้นั่นก็คือกรณีที่หนึ่งซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเพราะว่าศาลได้ตัดสินยึดทรัพย์คุณพ่อผมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งนะครับไปดูกรณีที่สองต่อคุณชนุตรา
ใช่ค่ะ อันนี้เขียนไว้ว่ากรณีนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อ แปด ปีที่แล้วค่ะที่ศาลได้พิจารณาว่าคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ขายหุ้นนั้นให้กับผมแล้วก็ไปตีความว่าหุ้นดังกล่าวนั้นยังคงเป็นของคุณพ่อผมอยู่ศาลจึงได้ตัดสินให้ยึดเงินจำนวน สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทไปตรงนี้แสดงให้เห็นว่าในแนวทางการวินิจฉัยนั้นสรุปว่ามิได้มีการซื้อขายที่เป็นมูลเหตุให้ต้องเสียภาษีเลยทรัพย์สินก็ถูกยึดไปตามจำนวนที่ศาลได้พิจารณาว่าเหมาะสมในการเอาผิดแล้วเรื่องนี้มันจบไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วได้มีคำตัดสินไปแล้วในแนวทางที่ไม่มีการซื้อขายไม่มีการเรียกภาษีกันแล้วและมีการเอาผิดไปเรียบร้อยแล้วด้วยการยึดทรัพย์ไปเป็นจำนวนมหาศาลถึง สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทค่ะ
อ่ะเขาก็ว่าไปนะครับสองกรณีแล้วหลังจากนั้นก็มาสรุปแบบนี้ครับโยงมาที่เรื่องการเมืองนั่นแหละครับ
ค่ะ
อยู่ๆมาวันนี้รัฐบาลยังต้องการเอาอะไรจากครอบครัวของผมอีก
อ่า
ตกลงความหมายของคำว่าปรองดองเห็นไหมฮะ
โอ้
ซูมมาฮะทีมงานครับ
อืม
โยงมาที่คำว่าปรองดองในมุมของรัฐบาลนี้คือการทำลายล้างฝ่ายที่ถูกตัวเองยึดอำนาจมาให้สิ้นซากกระทืบกันให้จมดินเพื่อจะได้เหลือแต่พวกเดียวกันจะได้ไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นหรือการปรองดองหมายถึงการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขกันแน่ครับนะครับแล้วก็มีการขึ้นแบนเนอร์นี่ฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเลื่อนขึ้นมา แล้วก็มีการขึ้นแบนเนอร์ปรองดอง
ปรองดอง
อยู่ร่วมกันอย่างสันติและเป็นธรรมทำลายฝ่ายตรงกันข้ามให้สิ้นซากนะครับคุณผู้ชมครับคือต้องแบ่งออกเป็นสองเรื่องนะสิ่งที่คุณโอ๊คเนี่ยพยายามจะสื่อสารออกมาก็คือหนึ่งโชว์ภูมิ
โอ้ ค่ะ
เรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของคดียึดทรัพย์ สี่หมื่นหกพัน ล้านเรื่องของภาษี และสองก็เอาเรื่องนี้เนี่ยมาโยงใยว่าเป็นการไม่ปรองดองเป็นการทำลายล้างฝ่ายตรงกันข้ามคุณผู้ชมครับสังคมไทยเนี่ยนะครับมันติดหล่มเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายกับความสามัคคีปรองดอง
ใช่ค่ะ
นักการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายของคุณโอ๊คเนี่ยพยายามเอาเรื่องคดีความเนี่ยมาปนกับความปรองดอง เวลาตนเองถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับและตกอยู่ในฐานะที่เพลี่ยงพล้ำก็จะบอกว่าถูกเล่นงานถูกเอาคืนถูกทำลายล้างอย่างนั้นอย่างนี้ วันนี้ต้องแยกกันนะครับคุณผู้ชมครับคดีก็คดีมันไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกครับว่ามันจะปรองดองไม่ปรองดองไม่งั้นเนี่ยนะครับเราจะมีศาลไว้ทำไม
ถูกค่ะ
เราจะมีกฎหมายไว้ทำไมนะครับอีกหน่อยใครทำอะไรผิดมาถ้ายิ่งใหญ่เหลือเกินเนี่ยนะครับก็อย่าไปเอาผิดเขาเดี๋ยวมันจะไม่ปรองดองกัน
โอ้
เอาหลักการตัวนี้ให้ชัดกันก่อนคนที่มีตรรกะวิธีคิดแบบนี้เป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับ เอาคดีของตนเอง เงินก็ของตัวเองมาผูกอะไรกับความปรองดองของประเทศชาติเกี่ยวอะไรกัน
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
นะครับคุณยังไม่ปรองดองเพราะคุณถูกดำเนินคดีมันก็เรื่องของคุณ
เออ
คนไทยก็อย่าไปบ้าตามนะครับคนที่มีความคิดประเภทแบบนี้ต้องเอาให้ชัดก่อนเอะอะเวลาตนเองถูกดำเนินคดีไม่ปรองดองไม่ปรองดองไม่ปรองดอง ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เอาหลักการก่อนนะครับอย่าไปเต้นตามทีนี้เนี่ย เรากลับมาที่เรื่องการชี้แจงของคุณโอ๊คอ่ะไปดูข้อที่หนึ่งแล้วก็ข้อที่สองวันนี้เนี่ยสิ่งที่เครือข่ายทักษิณมันลามมาตั้งแต่คุณนพดลไปดูข้อหนึ่งข้อสองฮะ
ค่ะ
สิ่งที่คุณสิ่งที่เครือข่ายของคุณทักษิณเนี่ยนะครับพยายามทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยสองวันที่แล้วเป็นคุณนพดลปัทมะ พยายามเหลือเกินนะครับที่จะเอาสองเรื่องเนี่ยมาปนกัน และทำให้สังคมเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดเลยนะ เท่ากับว่าบิดเบือนเลยนะ
ใช่
ก็คือไปเอาคดียึดทรัพย์ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านเนี่ย
อ่า
มาปนกับคดีภาษี
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ ฝ่ายคุณทักษิณพยายามชี้แจงว่า ศาลตัดสินยึดทรัพย์ไปแล้ว สี่หมื่นหกพัน ล้าน แล้วจะมาเรียกเก็บอะไรกับภาษีอีก
อ่า
คุณผู้ชมครับ คนที่พูดแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่เห็นแก่ตัวเนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้คำว่า โง่บรมเลยนะครับ เพราะ คดียึดทรัพย์กับคดีภาษีเนี่ยมันเป็นคนละคดีกัน
คนละคดีกันเลยค่ะ
มันเป็นคนละเรื่องกันเลยนะครับ
ใช่
สติปัญญาระดับของคุณโอ๊คหรือว่าคุณนพดลเนี่ยนะครับ ก็ดูจากการเขียนข้อมูลต่างๆแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเป็นคนมีสติปัญญาก็น่าที่จะเข้าใจหลักการนี้ได้ นะครับ ภาษีเนี่ยนะครับมันเป็นหนี้ของบุคคลกับแผ่นดินนะ เหมือนกับพวกเราทุกคนคุณชนุตตาเราไปประกอบกิจการหนึ่ง สอง สาม สี่เราได้กำไรเกิดขึ้นมาก็ตามแต่เนี่ยนะครับท้ายสุดเนี่ยกำไรนั้นก็ต้องมีการแบ่งเพื่อที่จะนำไปสู่การเสียภาษีให้กับแผ่นดินอยู่ดีนะครับ
ใช่
เอาให้ชัดนะเอาให้ชัดผมคิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเหล่านี้ไม่เข้าใจว่า คดียึดทรัพย์กับภาษีเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับทีนี้อย่าไปเต้นตามฮะคุณผู้ชมครับอย่าไปเต้นตาม
ค่ะ
เรากลับมาดูชาร์ตนี้
อืม
เมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปเจออาจารย์แก้วสรร นติโพ อดีตคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อรัฐ
ค่ะ
หรือว่าคตส
อ่ะ
คตสเนี่ยถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีคุณชนุตราไปดูชาร์ตชาร์ตขึ้นมานะครับคตสเนี่ยถือว่าเป็นตัวตั้งตัวตีนะครับในการดำเนินการตรวจสอบ การบริหารงานในยุครัฐบาลคุณทักษิณ จนนำมาสู่การตั้งต้นดำเนินคดียึดทรัพย์ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านและกรณีของการ สั่งให้มีการเรียกเก็บภาษีจากผู้ที่เกี่ยวข้อง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับคตสเป็นหน่วยงานตั้งต้น ปรากฏว่าในอดีตนะคุณชนุตราคตสเนี่ยทำเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับส่งเรื่องภาษีเนี่ยนะครับไปให้กับกรมสรรพากร ปรากฏว่าอาจารย์แก้วสรรเนี่ยแฉเลยนะครับว่า กรมสรรพากรเหมือนตีเรื่องตกน้ำไปโดยตลอดเหมือนกับมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่าเป็นการช่วยเหลือฝ่ายของคุณทักษิณเนี่ยมาโดยตลอดหรือไม่อย่างไร และชาร์ตทั้งหมดทั้งมวลมีทั้งหมดสี่ชาร์ตที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้ จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจทุกเรื่องอย่างถ่องแท้นะครับและ คำชี้แจงของคุณโอ๊คเนี่ยนะครับจะไม่มีความหมายเลยนะครับไม่ใช่คำชี้แจงนะ
ใช่
เป็นการโกหก และก็บิดเบือน ไปวันๆเท่านั้นนะครับมันจะมีแต่คนที่ไม่ทำการบ้านจะมีแต่คนที่รักจนไม่ลืมหูลืมตาฝ่ายของครอบครัวคุณทักษิณเท่านั้นแหละครับที่ ที่จะหลงเชื่อไปแบบนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย วันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนี่เป็นข้อมูลใหม่นะครับที่ยังไม่ได้มีการนำเสนอในช่วงระยะเวลา ต้องใช้คำว่าหลายปีที่ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะฮะคุณชนุตราคุณผู้ชมครับจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตามกันต่อในเบรกหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวครับ